ชาวเน็ตชวนโฟกัสแววตาปรางหลังพลอยโต้งปล่อยโมเมนต์สวีท หลังจากโสดก็ถูกจับตามองค์ความเคลื่อนไหวต่างๆสำหรับปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลหรือเลดี้ปราง เราจะเห็นว่าเธอนั้นเคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอทลาดีไอพราง เผยโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัวที่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สวิตเซอร์แลนด์ล่าสุดเธอเผยคลิปร้องเพลงท่ามกลางอากาศหนาวหิมะปกคลุมแต่งานนี้หลายคนต่างโฟกัส สีหน้าและแววตาที่เห็นแล้วเหมือนเศร้าๆต่างคอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่า แววตาอยากจะพูดอะไรเป็นหมื่นล้านคำสายตาเศร้าจังสายตาคือไม่ไหวมากอะสู้ๆนะคะเดี๋ยวก็ผ่านไป คุณโชคดีแล้วน้องปรางเป็นผู้หญิงสมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาและการวางตัวที่ดีเสมอมา และเชื่อเหลือเกินว่าผู้ชายแบดบอยไม่เหมาะสมกับน้องปรางสักวันจะมีผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเดินทางเพื่อมาเป็นคู่น้องค่ะกุมมือและกอดกอดคนเก่งนะคะ สายตาเศร้าจังแต่เชื่อเลยมีคนดีๆรอแม่เลดี้อีกเยอะดีแล้วคนไม่ดีออกจากชีวิตไปสักที วันหนึ่งคุณจะเข้มแข็งกว่านี้ take care นะขอให้เจอสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณนะคะแล้วสักวันหนึ่งคุณจะรู้สึกได้ว่าที่ผ่านมา มันแค่สายลมที่ผัดผ่านไป ไม่ต้องปลอบอะไรแต่ขอกอดเป็นกำลังใจให้นะเหมือนน้ำตาคลอเลยอะสู้ๆนะคะเลดี้รักเลดี้ปราง